พระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน ผู้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสาน ขอนำพาผู้เกียรติทุกท่านครับ มาพบและสัมผัสกับพระเอกหนุ่มมาร์ควงศิลป์ครับ
เที่ยวทางให้สุดเส้นอย่ามัวเที่ยวเล่นอยู่เด้อลูกพ่อครอบครัวเฮายังเฝ้ารอคำสอนพ่อลูกนี้ยังจำเขียนติดฝาเฮือนยังคอยย้ำเตือนอยู่ทุกถ้อยคำลูกสายเดียวแม่พ่อขึ้นน้ำสิบ่ทำให้ผิดหวัง คอยอยู่เคียงข้างบ่เคยออกห่างไปใส ตั้งแต่น้อยจนใหญ่คอยเบิ่งลูกชายเหมือนเดิมทุกครั้ง เส้นทางดนให้มายืนจับไม้ร้องเพลงให้ฟัง สานต่อพ่อด้วยความหวัง บนเส้นทางสายศิลปิน ศิลปินผู้ไทยขอสืบไว้สายเลือดหมอลำลูกชายคนนี้ยังบ่ลืมคำคำสัญญาที่เคยทวี นางกะสิเอาเบากะสิสู่เลือดศิลปิน เกิดมาติดดินลำดิน ผู้ใดก็ว่าถอยต่ำคำที่พ่อสอนเป็นเหมือนดังพรที่คอยมอบให้ส่องทางสว่างสวัย ก้าวไปบนเส้นทางร้องลำสายเลือดผู้ไทยสิบ่ทำให้แม่พ่อคืนนำทุกคำสอนทุกถ้อยคำยังคงงดงาม เบ่งบานในใจ กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวชุมพลบุรีครับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องทุกท่านครับที่มาเป็นกำลังใจกับทีมงานศิลปินผู้ไทยในค่ำคืนนี้ครับผม ศิลปินผู้ไทยขอสืบไว้สายเลือดโอลำลูกชายคนนี้ยังบ่ลืมคำคำสัญญาที่เคยทำนากะสิเอาเบากะสิสู่เลือดศิลปิน เกิดมาติดศิลปิน ผู้ใด ก็ว่าตัว ต่ำ คำที่พ่อสอนเป็นเหมือนดังพรที่คอยมอบให้ ส่องทางสว่างสวัย ก้าวไปบนเส้นทางร้องลำสายเลือดผู้ไทยสิบ่ทำให้แม่พ่อขึ้นนำทุกคำสอนทุกถ้อยคำยังคงงดงามเบ่งบานในใจ ทุกคำสอนทุกถ้อยคำยังคงงดงาม ในใจ เสมอ ขอบคุณครับผม ขอฝากอีกหนึ่งซิงเกิลผลงานกอลัมน์นะครับเป็นผลงานกอลัมน์ใหม่เข้ามาครับผมพระเอกเบอร์สองครับ จากปลายปากกาของอาจารย์การกาลเวกครับฝากตอนพ่อพี่น้องครับผมขอบคุณครับ พระเอกเบอร์สองเป็นตัวสำรองไว้แก้เหงาสนามรักหักเหลี่ยมหักเขาให้เป็นแค่เพียงตัวแทน ถูกนกใบแดงล้ำเส้นเกินไปบ่ได้ตามแผนตัวจริงลงสนามแทนใจ มันแหงข้าโค โจโล เอาจัว พระเอกเบอร์สองครับฝากตอนผมเวนองนะครับชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับซอยเปลี่ยนแรงเชียร์แรงใจให้ในกันแล้วกันครับ ลงสนามทางถูกมอบหมายให้เป็นกองหน้าคอยเป็นที่ปรึกษายามมีน้ำตาจากเขาบ่แม่นตัวทิ้งลูกเพียงตัวเพียงชั่วคราวเป็นแค่ศาลาคนสัก อยากเหงาเจ้าแวะมา คงมีค่าแค่เวลาเหงาน้ำเจ็บจากเขาเจ้าจะโทรมาหายืนสแตนบายรับหน้าที่คอยซับน้ำตาถูกดึงตัวเข้ามานอกเวลาที่เขาบอกแค่ ดูแลแทนเขาคนนั้น ดูแลแทนเขาคนนั้นบ่หันสิเป็นร่วมหน้าที่ผู้มีแค่เท่านั้นเท่านั้น เท่านั้นบอกลาแม่นไปสูงด้วยที่ยุ่งยำเจ้ามีน้ำตาเมื่อเขากลับมาอายพร้อมจะไป กายยังห่างนอก พระเอกเบอร์สองเรียกร้องบ่ได้ เบอร์หนึ่งเขาถึงเส้นชัยมันปวดใจ ยามเมื่อได้เห็นหน้า แม่เขาผู้เป็นที่เพิง มันจุกเอิกเมื่อเห็นเขากลับมาใส่จะบอกว่าเขาเลิกลาว่าไอ้สมามีค่าแค่ยามปวดใจ คิดไปมันก็มีแต่ซ้ำคิดไปมันก็มีแต่ซ้ำใจดำปานก้อนขีดคำลงคำหวานสมาล่วงหลอกลอกว่าให้แม่นเสียใจเธอจะไปก็บ่ต้องมาติดต่อพอแล้วพออายขอพอสำนี ไปสา คนดี อวยพรเจ้าเออ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ เฮ้ย เชื่อ มวนกันต่อด้วยผลงานเพลงครับผม ขอเสียงคนโสดหน่อย มักสาวสแลนครับผม เอาฟอนพี่น้องฟอน นอกจากนั้นตัดผม นอกจากนั้นตัดผมไอ้ก็เคยคงหัวให้ใครที่ก็ยังยกนิ้วให้หัวจิตหัวใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอเจอน้องเสือสายตามองแล้วไปพอเป็นเสือที่ไล่กระเด็นกบรับลายเส้นคำสั่งหางตากบรับลายเส้นคำสั่งหางตา ลาผู้สาวคำนางพ่อแต่เลี้ยวเห็นหน้าหางตาเจ้าซ่อนเลียนใส่หางตาละเจ้าซ่อนเลียนใส่เอาจิโกโลโซจังไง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  มอบอายให้แก่นางคนจัง งามแท้ลับตะแลข้างเดียวยังมองโดยเฉพาะระยะเม็ดคุณน้องลงหองว่ามุย โดยเฉพาะระยะเม็ดคุณน้องลงหองว่ามุยไว้สั่นกับนาคนงามนี่นาและนาคนงามเอ่ยพ่อเปี่ยวพ่อเบาถึงต้องเบิ่งมันใจกะเม็นมันแสลนหางตาเสียอายเสียอายผู้เสียอายเสียอายไปได้น้อสิอดมักเจ้าได้เดือดไอกับเฮงไว้สั่นกับนาคนงามนี่นาและนาคนงามเอ่ยอยากไม่เคยแม่น้องพอแล้วใจเด็กแนวแต่เดน้องใจอายมันแก้วแต่เด น้อง จากฉันตัดผม นอกจากฉันตัดผมไอ้นี้ไม่เคยก็หัวหายใครแต่วันนี้ใจละลายเป็นโกกับใจบ่อายพายมองเคยลุยทั่วฟ้าแพ้ทางตาเจ้าอยู่จองทองแต่หัวใจกระดอกไว้ที่เจ้าของหางตาสแลนไว้ที่เจ้าของหางตาสอนแล มีแฟนละยังบ่นองพี่มีแฟนละยัง พี่เจ้าของไปทางการแล้วไปหากไอ้คงเป็นผู้มายากไกลยังไกลยังไกลยากไกลสิได้บ่ละนางรักจังได้หล่อจางได้หน่อยประวันขอจะขอทำพี่คงขออาคุณคงเป็นแฟนได้ไหม รับข้อเสนอใจ อายเด้อ น้องเออเออ ขอบคุณตลอดใจนะครับผมขอบคุณพี่น้องเป็นกำลังใจครับ นอกจากฉันตัดผม นอกจากฉันผมให้นี้ไม่เคยกบหัวให้ใครแต่วันนี้ใจนั่นแหละเป็นโกกับใจบ่อายบ่ให้มองเคยลุยทั่วฟ้าแพ้ทางอากาศเจ้าอยู่จองทองไปดึงหัวใจขนองไว้ที่เจ้าของหางตาสเล็ดไว้ที่เจ้าของหางตาสอนแล เฮ้เฮ้ นี่แฟนละยังนอนอ นี่แฟนละยังนอนอนี่เจ้าของไปทางการแล้วไปหากไอ้ขอเป็นผู้มาอย่างไกลยังไงที่หักมาอย่างไกลสีดังเอบอละนางรักจังแต่หล่อจากไอ้น้อยประวัติไว้สิขอทำพี่คงขออนุโลมเป็นแฟนได้ไหม รับข้อเสนอใจ ให้แน่เด้อ น้องเออเออ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณทุกเสียงปรบมือครับ ขอบคุณทุกน้ำใจที่มาให้กับผมมาร์ควงศิลป์ครับ กล่าวสวัสดีครับกล่าวสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องชาวชุมพลบุรีครับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องทุกท่านครับที่มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้กับทีมงานศิลปินภูไทยในค่ำคืนนี้ครับผม ผ่านไปครับสามผลงานเพลงนะครับสองผลงานเพลงแรกครับเป็นซิงเกิลผลงานเพลงใหม่ของมาครับผมก็คือเพลงคำสอนพ่อครับกับพระเอกเบอร์สองนะครับจากปลายปากกาของอาจารย์กาดกาลเวกครับฝากตอนพ่อพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์นะครับซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ในกันแล้วกันครับผม
ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี
ครับ
ครับขอบคุณแฟนๆพี่น้องชาวชุมพลบุรีครับพี่น้องจากไกลจากไกลแฟนๆจากหลายๆสถานที่ครับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานศิลปินภูไทยนำความสุขความสนุกสนานมาให้กับแฟนๆได้ดูได้ชมกันสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำดื้อทีมงานศิลปินภูไทยครับบริหารงานโดยหัวหน้ามาร์ควงศิลป์ครับอีกหนึ่งศิลปินผู้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำอีสานให้อยู่คู่คนอีสานฝากน้องมาร์ควงศิลป์เอาไว้เป็นอีกหนึ่งศิลปินน้องใหม่ครับผมในความหักความเมตตาของพี่น้องชาวชุมพลบุรี
ครับ
สมมติว่าพี่น้องมีงานมีการครับพี่น้องอยากได้ทีมงานมาสมโภชในงานในการติดต่อได้หมองใดแน่
ครับผมพี่น้องมีงานมีการครับสามารถไปหาว่าจ้างครับผมในที่อำเภอขมวงครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือว่าพี่น้องสิติดต่อนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม เก้า หก ครับติดต่อคุณพ่อวิรพงษ์โดยตรงนะครับ
ครับผม แม่
หรืออีกหนึ่งช่องทางครับก็คือทางเพจของศิลปินผู้ไทยครับ
อ๋อ
พี่น้องสามารถทักแชทกันมาได้เลยนะครับก็จะมีทีมงานแอดมินคอยตอบครับผม
ครับผม ครับผมจากนั้นพี่น้องมีงานมีการ เอ่ออยากนำการเตรียมงานเตรียมการบางที่อาจจะบ่สะดวกเนาะ เพราะฉะนั้นครับผมพี่น้องโทรศัพท์สอบถามได้ครับผมว่ามาอำนวยความสะดวกอยู่บ้านอยู่ช่องให้ได้บ่เรื่องสัญญาค่าจ้างมาคุยกันได้บ่จังสี่ก็ได้เด้อครับผมมาไปมาหาสู่กันไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาครับผมเป็นพี่เป็นน้องกันถือเป็นลูกเป็นหลานเอาให้หัวหน้ามากฝากพี่ฝากน้องกับผลงานปีนี้ครับผม
ครับ ครับ